โอ้ อาจจะนับ ขนาดก็ คละ 7-8 ตันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ หลายคนอยากเห็นช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็เป็นคันหน้านะครับ คันหน้าก็นี่ครับ ใส่นอกคันซีนะครับคันซีจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เชื่อมเหล็กฉาก นี่ครับทำเป็นแป้นเชื่อมออกมาครับ แล้วก็ใส่แหนบยาวไปข้างล่าง นี่ครับ แหนบจะอยู่ข้างคันซีแบบนี้นะนี่ครับ แหนบจะอยู่ข้างคันซี ส่วนแหนบหลังก็ครับ คันซีเนี่ยตัดออกของเก่าตัดออกนะครับ แล้วก็จะเสริม คือเหล็กตัวเนี้ย คันซีเทียมตัวนี้นะครับมันจะมีเหล็กถักตรงเนี้ย เหล็กถักไปหาคันซีเทียมฝั่งนั้นอ่ะ3 เส้นด้วยกันครับเหล็กถัก3 เส้นนะ แล้วเราก็เอารางหน้าสีเนี่ยครับรางหน้าสีครับที่ค้ำถักตัวเนี่ย เอาไว้เนี่ยครับ มาแต้มติดตรงนี้เลย ติดกับเหล็กรางนี่แหละนะครับ ไม่แน่ใจว่า4 จุดหรือเปล่านะน่าจะ4 จุด นี่ครับแค่นี้แหละครับแล้วก็เจาะรู ใส่น็อตนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนเกียร์ก็นี่ครับ ส่วนเกียร์ก็เกียร์กลางก็ต่อจากลูกหน้ามาหาลูกหลัง แค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก แหนบหลังเหมือนจะ ได้ไปหลังอีกนิดหนึ่งน่าจะดีนะให้ตรงเตงมันแบบว่า มันจะไม่ล้มเยอะขนาดเนี้ยอันนี้เหมือนจะล้มเยอะไปนิดนึง ส่วนเบรกจิฟฟี่นี่ผมก็ไม่เข้าใจระบบนะ มันมีสายมาเข้า2ตัวเนี่ย มีสายมา2ตัว หรือเปล่า สายตัวนี้ไม่ใช่ครับ สายตัวนี้ก็เป็นสายเปล่า น่าจะเป็นแค่สายนี้สายเดียวแหละครับ ที่ปั๊มลมอ่ะ คุมพลังก็นี่ครับ
เบิดจับติจับ
อ่ะโอเคครับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ